และในช่วงของวันหยุดยาวนี้เนี่ยนะคะ บางท่านอาจจะใช้โอกาสนี้ออกไปเที่ยวกัน
ครับ
แต่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ หลาย ๆ ครอบครัว พาบุตรหลานไปเลือกซื้อชุดนักเรียนใหม่กันอย่างคึกคักเลยค่ะ เพื่อต้อนรับเปิดเทอมใหม่นั่นเองที่กำลังจะเปิดเทอมในช่วงของกลางเดือนนั่นเองนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณรัตนาพรทานน้ำค่ะ
นอกจากห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วนะคะ ย่านบางลำพูแห่งนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญค่ะ ที่ทุกปีนะคะ ผู้ปกครองก็จะพาบุตรหลานมาเลือกซื้อชุดนักเรียนต้อนรับวันเปิดเทอมกันเป็นจำนวนมาก และปีนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ
ภายในร้านขายชุดนักเรียนชื่อดังร้านนี้มีผู้ปกครองพาบุตรหลานแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งเลือกและลองชุดเพื่อให้ได้ขนาดที่พอดี อย่างคุณแม่ท่านนี้ลูกสาวเลื่อนชั้นจากอนุบาลขึ้นป.1 ซึ่งต้องเปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ทั้งหมด จึงมาเลือกซื้อทั้งเสื้อและกระโปรง เคล็ดลับในการเลือกซื้อนอกจากจะเลือกเนื้อผ้าคุณภาพดีคงทนสมราคาแล้ว ขนาดของเสื้อและกระโปรงก็ต้องใหญ่กว่าตัวลูกด้วย จะได้ใส่นานๆ เพราะตั้งใจ 3 ปีจะซื้อครั้งหนึ่งเพื่อประหยัด
จริงๆก็จริงๆก็คิดนะคะแต่ก็คือยอมจ่ายเพราะว่ามันคุ้มอ่ะหนึ่งก็คือมั่นใจว่ายังไงคือเราเคยใช้อ่ะพอซื้อใช้อยู่ก็ใช้ได้ยาวอย่างเงี้ย
รับผลกระทบเยอะไหมคะจากสภาวะเศรษฐกิจ
ก็นิดก็มีบ้างแหละมีบ้างแหละ แต่ว่าชุดนักเรียนมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะยังไงก็ต้องซื้อใช้อยู่แล้วเราก็เลยต้องวางแผนไว้อยู่แล้ว
ขณะที่ผู้ประกอบการในย่านนี้บอกว่าแม้สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีนัก แต่ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาจับจ่ายใช้สอย เลือกซื้อชุดนักเรียนและรองเท้ากันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางร้านได้ปรับกลยุทธ์การขาย ทั้งลดราคาและส่งทางไปรษณีย์เพื่อดึงดูดความสนใจ เพราะปัจจุบันมีแหล่งขายชุดนักเรียนเพิ่มขึ้น
กำลังซื้อไม่ลดลง แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนจำหน่ายเยอะขึ้น ในโรงเรียนก็มี ในห้างก็มีครับ
เราได้รับผลกระทบไหมถ้าเป็นแบบนั้น
ก็ได้รับบ้าง แต่ว่าเราก็ ปรับกลยุทธ์นิดนึงก็คือ เขาเรียกอะไรส่งทางไปรษณีย์อะไรเงี้ย สั่งทางโทรศัพท์ส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยครับ และ
มีเพิ่มขึ้น
ครับ แล้วตอนนี้เราได้ร่วมกับกรมค้าภายใน ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมครับลด 10%
สำหรับพ่อแม่แล้วชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนของลูกในช่วงเปิดเทอมถือเป็นสิ่งสำคัญที่พร้อมทุ่มเท แม้สภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวย เพราะมองว่าเป็นองค์ประกอบในการเล่าเรียนในระบบการศึกษาไทย รัตนาพร ทานน้ำสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน